ห้าธันวามหาราชวันชาติและวันพ่อแห่งชาติที่ร้านข้าวแกงหนึ่งร้อยหม้อถนนวิภาวดีรังสิตถัดจากสนามบินดอนเมืองไปหน่อยนะครับพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุวรรณเภสัชอดีตรองผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานจัดกิจกรรมโรงทานเลี้ยงอาหารฟรีแก่ประชาชนพร้อมร่วมกับสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่รวมน้ำใจแท็กซี่นำแท็กซี่หนึ่งร้อยคันครับรับส่งผู้โดยสารฟรีตลอดทั้งวันสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนำโดยทศพลหิมพานต์รุ่งสุริยาขับกล่อมบทเพลงสำนักงานเขตหลักสี่สมาคมธุรกิจรถตู้ต่างจังหวัดกตตรสนบางกอกใหญ่การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีร้านต้นก๋วยเตี๋ยวเรือคณะศิษย์อาจารย์ประเวศคงเอียดปางเหงียมและทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์เพื่อนเพื่อนสื่อมวลชนรวมทั้งภาคประชาชนร่วมสมทบทุนการศึกษาในโครงการอิ่มท้องน้องได้เรียนสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ให้นักเรียนที่ขาดแคลนและยากไร้ครับ การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างที่ ยี่สิบสอง ได้ข้อสรุปแล้วครับนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ละจังหวัดทั่วประเทศได้เพิ่มขึ้นไม่เท่ากันนะครับต่ำสุดเพิ่มวันละสองบาทสูงสุดเพิ่มสิบหกบาทครับ
มีอัตราสูงสุดคือจังหวัดภูเก็ตนะครับค่าจ้างขั้นต่ำวันละสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับและอัตราต่ำสุดที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลาวันละสามร้อยสามสิบนะครับ
ฟังความพึงพอใจของนายอัธยุทธ ดียวนิชผู้แทนฝ่ายนายจ้างครับ
คือ สอง บาทดูว่าน้อย แต่นั่นคือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ส่วนใหญ่จะขึ้น แปด บาท เก้า บาท สิบ บาท จังหวัดสูงสุดคือ สิบหก บาท ก็ถือว่ามากแล้วนะนายจ้างเองเนี่ยต้องก็ต้องยอมรับแบกสภาพนี้นะฮะเพื่อเพื่อที่จะให้ลูกจ้างผู้ใช้แรงงานเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้นะฮะ
ด้านนายวิรสุขแก้วบุญปันผู้แทนฝ่ายลูกจ้างก็ยอมรับว่ายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ในฐานะที่ผมเป็นลูกจ้างก็คงไม่พอใจนะวันละสี่ร้อยยังไม่พอเลย เราต้องมองถึงนายจ้างว่าเขาจะเดือดร้อนกับเราหรือเปล่า ถ้าเราไปเรียกร้องเอาค่าจ้างโอเวอร์หรือที่มันมากกว่าที่ที่สากลเขาทำกันนะครับ มันก็จะเป็นเหตุให้ให้นายจ้างเนี่ยเขาเอาเครื่องมือ ที่เป็นเครื่องจักรใช้แทนแทนคน อย่าลืมนะครับว่าเครื่องยนต์ที่เขาเข้ามาทำงานเนี่ยมันไม่เรียกร้องนะครับ มันไม่ลาพักร้อนไม่ลากิจไม่ลาป่วย ไม่ขอเงินเดือนเพิ่ม
ช่วงถามแรงตอบแรงค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่หาเสียงไว้ สี่ร้อย บาทเข้าครม. สิบสอง ธันวาสัปดาห์หน้านี้จะถูกตีตกให้กลับมาพิจารณาใหม่หรือเปล่าครับ
คือการสรุปครั้งนี้ถือว่าเป็น final แล้วนะครับแต่ถ้าจะมีการปรับค่าจ้างใหม่ก็ต้องไปพิจารณาในปีหน้าอีกนะครับก็จะพยายามปรับให้ขึ้นเป็นไปตามอัตราที่กำหนดไว้คือสี่ร้อยบาทนะครับแต่
ดีเดย์ หนึ่ง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเป็นของขวัญปีใหม่ให้แรงงานไทยทั่วประเทศนะครับเจ้านายปูนปูน